ตัวละคร การกระทำ สถานที่ หน่วยงาน อาชีพ รวมถึงเหตุการณ์ต่างๆ ที่ปรากฏในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเพียงเรื่องแต่งที่จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น มิได้มีเจตนาอ้างอิง หรือสนับสนุนพฤติกรรมใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
จะเรียกว่าแอบรักเธอมานานหลายปี ตอนนี้เธอทักมาก็เป็นจังหวะที่พอดี ได้โปรดอย่ามองฉันว่าเป็น wannabe Baby ก็ I love you นะเอาดีๆไอ้พวกที่ทำมาขวางจะเป็นใครก็ไม่รู้ ฉันไม่สนใจแต่ต่อยไปยังโกคูก็มันก็มโนได้สัญญากับฉันไหมไปตามเราวันพีชด้วยกันกับฉันไป
ก็มาดิครับรอเธอเธอพอดี ก็มาดิวะรอเธออยู่ตรงนี้มาจริงหรือว่าไม่หยอกถ้าเธอคิดจะมาหลอก เดี๋ยวเธอได้เจอดี
ก็มาดิครับรอเธอจะพอดี ก็มาสิคะรอเธออยู่ตรงนี้เข้ามาดิฉันจะกอดจะรักเธอไปตลอด ตลอดชีวิตก็มาก็มาดิครับรอเธอจะพอดี ก็มาดิวะรอเธออยู่ตรงนี้มาจริงหรือว่าไม่หยอกถ้าเธอคิดจะมาหลอก เดี๋ยวเธอได้เจอดี ก็มาดิครับรอเธอจะพอดี ก็มาสิคะรอเธออยู่ตรงนี้เข้ามาดิฉันจะกอดจะรักเธอไปตลอด ก็มาดิ ก็มาดิ
พี่สอน ผม
ซูมอีกซูมอีก เออ นั่นแหละนั่นแหละ
ขอฉันคนในที่สาธารณะแบบนี้นี่นะ
เฮ้ยวี พวกมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงสนิทกับไอ้จอมอ่ะ แล้วก็กูอ่ะมึงสนิทบ้างไง
สนิทไม่สนิทผมไม่รู้อะ รู้แค่ว่าผมชอบพี่มากกว่าเมื่อก่อน
เดี๋ยว
ผมขอไปเที่ยวบ้านพี่สอนที่ใต้ได้ปะ เอ้ยตาไอ้โอ้
ไหวแล้วเมา
เติมผมเดียวเลยอะ
เดือน เออไม่ไหวแล้วเมา
เฮ้ยมึงเมาปะเนี่ย
พี่สอน พี่สอนกินเหล้าด้วยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย พี่สอนนะเมื่อไหร่อ่ะ
สอนที่อะไรกูนู
เฮ้ย
ใครสอน อืม
สอน
ไอ้ไอ้จวินโอ้ เหี้ยอะไรเนี่ย มึงเมาเหี้ยอะไรขนาดนี้เนี่ย นี่ก็หมา ไอ้หนู มึงให้มันแดกเหี้ยอะไรเยอะแยะวะ
นี่พี่สอน นี่ก็พี่สอน พี่สอนมีสองคน
มึงทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย มึงกลับบ้านเลย อือหือ
กลับบ้านกลับบ้านกันพี่สอน โอ้ย พี่จะรุนแรงไปทำไมเนี่ย โกรธอีกอะ เอะอะก็ชอบโกรธชอบด่ากันเนี่ย คนแก่ขี้บ่น นี่แน่
กูไม่รู้จะพูดยังไงกับมึงดีว่ะจวิน เขาชวนไปไหน มึงก็ไปกับเขาหมด ไม่คิดจะโทรบอกกูสักคำอ่ะ ปล่อยให้กูขับรถตามหามึงไปทั่ว ดูสภาพมึงตอนนี้ดิ เมาเหมือนกับหมา
วู้ วู้ วู้
กวนตีนนะมึงอะ ไปอาบน้ำไป ถอดเสื้อ
นั่นแน่ ที่ทำแบบนี้ เขาเป็นห่วงผมใช่ปะ
เออ ถ้าไม่เป็นห่วงกูจะบ่นมึงยาวขนาดนี้ไหมล่ะ เด็กเวร
พี่ชอบด่า
กูชอบด่าเพราะมึงดื้อไง นี่ถ้ามึงไปเกิดอุบัติเหตุที่ไหนอ่ะ กูไม่รู้จะเอาเด็กที่ไหนไปคืนเขา เด็กเปรตอย่างมึงอ่ะ มีคนเดียวบนโลกแล้วเว้ย
ถึงพี่จะชอบด่า แต่ผมก็ชอบพี่นะ
กูถามอะไรมึงอย่างเนี่ย
อืม
ที่มึงบอกว่าชอบกูมากกว่าเมื่อก่อนอะ มึงชอบเท่าไอ้ไทยแชมป์ปะ
อืม ครั้งนี้ ผมบอกชอบพี่จริงๆนะ ไม่ได้ชอบมากกว่าเมื่อก่อน แต่ผมชอบพี่จริงๆนะ ผมบอกชอบพี่อ่ะ พี่ก็ตอบกลับมาดิ ตอบกลับมาหน่อยนะ นะพี่สอนนะ นะ ผมบอกชอบพี่ไปแล้วพี่ต้องบอกว่าชอบผมกลับมาดิ นะผมอยากได้ยินน่ะนะ นะพี่สอนนะ
มึงเมามากแล้วจวิน ไปอาบน้ำมารีบมานอนหน่อย
ผมชอบพี่จริงๆนะ
ขอบใจ ไงนะมึงอะ อวดดี แดกก็ไปซะเยอะ สุดท้ายเมาค้างไง
ปวดหัวชิบหายเลย
จะอ้วกก็รีบอ้วกให้เสร็จ แม่กูรอใส่บาตรอยู่
พี่เลิกบ่นสักทีดิ ปวดหัวเนี่ยรู้สึกผิดไม่ทันเนี่ย
รับพรนะโยม อภิวาทนสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ
ไว้ไม่ลุกจวิน
ไหวอยู่ครับแม่
หนูนี่ก็ตลอดเลยชอบพาน้องไปส้น อ๋อ ในตู้เย็นน่ะ แม่มีลูกนาวอยู่เดี๋ยวแม่ทำน้ำมะนาวให้กินไปลูกไป
เดี๋ยวแม่พามันเข้าบ้านก่อนได้เลยครับ เดี๋ยวผมเก็บของเอง
ไปลูกไป
อ้าวสอน กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
เมื่อวานนะครับ
เออได้ยินข่าวว่าแม่เราเนี่ยซื้อที่ดินของแม่น้อยซื้อหมดเลยไหม
อ๋อ ผมไม่รู้เรื่องเลยครับ พอดี แม่กับไอ้หนูเป็นคนจัดการ
<laughs> เออสอน ถ้าวันนี้ว่างๆเนี่ยก็แวะมาที่บ้านอาบ้างสิ มะลิมันบ่นคิดถึงอยู่นะ
เอ่อ เดี๋ยวถ้าผมว่างเดี๋ยวผมจะแวะเข้าไปนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมขอเข้าบ้านก่อน
อ่าอย่าลืมแวะไปนะอาไปก่อนนะ
วันหลังมึงก็กินให้เมาหัวที่มันหมาอีกดิ
นั่นปากเหรอน่ะ
อาบน้ำแล้วมึงค่อยดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นหน่อย สภาพมึงเมื่อเช้าอะ ดูไม่ได้เลย
ไอพี่สอน
ด่าเขาเสียงดังได้แล้วแสดงว่าหายแฮงก์แล้วใช่ไหม ก็ดี จะได้ไม่เป็นห่วง
อ้าวคุณแม่ ขยันจังเลยนะครับ โอ้ นี่ถ้าที่บ้านผมมีพื้นที่แบบนี้ ผมว่าจะให้แม่ช่วยสอนปลูกต้นไม้หน่อยครับ
ง่ายๆนี่ลูกไม่มีไรหรอกลักๆก็แค่รดน้ำแล้วก็คอยเล่อย่าให้หญ้ามันขึ้นหรอก
อืม
เดี๋ยวมันจะขาดสารอาหารเอา แม่เห็นว่าที่ตรงนี้มันว่างอยู่หนูก็เลยจัดที่จัดทางให้แม่นะ
ดีจังเลยครับแม่ เอ่อ ผมขอลองทำได้ไหมครับ
เอาสิลูกเอา
ขอบคุณครับ ครับ แม่
สามสี่เดือนมันก็งามแบบเนี้ยอืม
อืมสวยครับแม่ชอบ
ยิ้มอะไรอ่ะ
มึง มึงออกกำลังกายเสร็จแล้วเหรอ
เออ เสร็จแล้ว ดูท่าเนี่ย เด็กมึงเข้ากับแม่เราได้นะเว้ย
ไอชีวิตมันเข้าคนง่าย แต่คนเดียวที่แม่งไม่สนิทก็ กูนะ
นี่มึงน้อยใจเด็กเหรอวะ เพราะมึงไม่ชอบเด็กเปล่า เด็กมันเลยไม่อยากสนิทด้วย แต่กูว่า ก็ดูสนิทกันดีนะ ไม่งั้นมันจะตามกลับบ้านมาทำไม
มันชอบเที่ยว
ไอ ชอบเว้นหรือชอบมึง
พูดเชี่ยอะไรของมึงเนี่ย ไม่คุยกับมึงละ ไร้สาระจวิน แม่ครับ กินข้าว
ใช่ลูกปะ เดี๋ยวเสร็จแล้วลูก
ปิดน้ำตรงไหนอะแม่
โน้นเลยลูก
ก็มาดีครับรอเธอจะพอดีก็มาสิคะรอเธออยู่ตรงนี้เข้ามาที่ฉันจะกอด
เดี๋ยวเขาดูแลคุณเอง
กูขอจูบมึงหน่อยดิ
จะรักเธอไปตลอด ตลอดชีวิตก็มาก็มาดีครับรอเธอจะพอดีก็มาดีวะรอเธออยู่ตรงนี้มาจริงหรือว่าไม่หยอกถ้าเธอ